ตัวเลือกที่สองนะคะก็จะเป็นแก้วจักรวาลนะคะแก้วจักรวาลที่ออมเนี่ย ใช้เป็นประจำอยู่ใช้ดึงพลังงานจักรวาลนะคะ ในส่วนนี้คือออมก็ต้องบอกว่าออมก็เปิดให้บูชาด้วยนะคะถ้าใครสนใจนะสามารถทักทายกันมาได้นะคะ แก้วจักรวาลนะคะใช้ในเรื่องของเซนส์การดึงพลังงานจักรวาลนะคะใช้อธิษฐานจิตใช้ทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะนะอ่ะใครสนใจทักไลน์มานะคะนะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ในคำอธิบายนะจ๊ะ โอเค